วันนี้พี่กาข้าวจะไปไหนคะ วันนี้พี่กาข้าวจะไปเที่ยวไหนคะ ไปดูอะไรนะคะ พี่กาข้าว คุยกับแม่ก่อนเร็ววันนี้จะไปดูอะไรลูก จะไปดูอะไรนะป๊าป๊าจะ
ตะบู
ป๊าป๊าจะพาไปดูอะไร
ดู ดูพระเอก
ดูอะไรนะ
ดูพระ
ดูทะเลเหรอ อ้าววันนี้ไม่ได้ไปดูยีราฟเหรอ ดูอะไรนะ
เจี๊ยบ
แล้วดูอะไรด้วย
ดูสิงโต
ดูสิงโตด้วยเหรอคะ แล้วดูอะไรอีกคะ
ดูข้าว
ดูกอข้าวด้วยเหรอคะ แล้วมีตัวอะไรอีกไหมคะที่สวนสัตว์
ให้มากิน
เราจะไปสวนสัตว์กันใช่ไหมคะ
ไข่
สวนสัตว์โอเค พาบีอ้อไปด้วยไหมคะ ให้ไปด้วยไหม
ไปไหน
ให้ไปไหน ให้ไปดูสวนสัตว์ด้วยได้ไหมคะ โอเคได้ได้ บีอ้อจะไปด้วยนะคะ อ๋อ น้องเอาไปด้วยเหรอคะแม่ น้องได้ไปกับพี่ด้วยใช่ไหมคะแม่คะ โอ้ยเขินจังเลย
มันเลย
โอเคค่ะ เดี๋ยวรอป๊าป๊าก่อนนะคะ เดี๋ยวป๊าป๊าไปซื้อของกินก่อนแวะ จะได้ไม่ต้องแวะข้างทาง อ่ะบ๊ายบายก่อนค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันที่สวนสัตว์ค่ะ